ครับตอนนี้เมฆกำลังก่อตัวเคลื่อนตัวเข้ามาในตัวอำเภอเมืองอุดรธานีนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมได้ยินเสียงฟ้าร้องไหมครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู ทางด้านข่าวสภาพอากาศ ของอุตุนะครับ ให้ดูกลุ่มเมฆ ว่าอยู่ในบริเวณไหนนะครับของตัว เมืองอุดรธานีนะครับ กรมอุตุนิยมวิทยา พยากรณ์อากาศประจำวันนี้นะครับวันที่หนึ่งพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไว้ว่า บริเวณความกดอากาศสูงกำลังอ่อน ปกคลุมภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางตอนบนของประเทศไทย ประกอบกับมีลมใต้ และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุม บริเวณประเทศไทยตอนบนทำให้บริเวณดังกล่าวยังคงมีฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงโดยมีฝนตกหนักบางแห่งในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคเหนือ ภาคตะวันออก สำหรับการพยากรณ์อากาศทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลยหนองบัวลำพูอุดรธานีขอนแก่นชัยภูมิมหาสารคามร้อยเอ็ดนครราชสีมาบุรีรัมย์ และสุรินทร์อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับ อุณหภูมิ สูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ตอนนี้สภาพ อากาศนะครับก้อนเมฆที่อยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดอุดรนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ยินเสียงฟ้าร้องนะครับ แล้วก็มีฝนตก ออยู่ใน รอบๆตัวอำเภอเมืองจังหวัดอุดรนะครับ นี่ครับตอนนี้ฝนปกคลุมในตัวอำเภอเมืองอุดร เต็มไปหมดเลยนะครับ ตอนนี้ฝนก็ตกลงมา ถนนก็เปียกรื่นอยู่นะครับ ด้านรอบนอกก็เสียงพายุฝนฟ้าคะนอง เสียงร้องดัง แบบ ด้านนอกก็ฝนตกหนักนะครับ นี่ครับตรงอนุสาวรีย์กรมหลวงประจักษ์นะครับ นี่ฝนก็ยังตกไปปลอยอยู่นะครับ โอ้มาด้านนี้ฝนเริ่มตกแรงขึ้นเริ่มตกมากขึ้นแล้วนะครับ จะเห็นว่าอยู่ด้านหน้านะ ถ้าผมมองจาก ตรงนี้นะครับเริ่มเริ่มหนาขึ้นและเริ่มตกแรงขึ้นมากแล้วนะครับ ดูเมฆด้านบนนะครับตอนนี้เมฆ ดำเต็มท้องฟ้านี่ครับเริ่มตกแรงมากแล้วนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ในตัวอำเภอเมืองอุดรธานีนะครับ ตอนนี้ฝนตกแรงมากเลยนะ ครับอยู่ด้านในนะครับที่ในตัวอำเภอเมืองอุดรธานีตอนนี้ฝนกำลังตกอย่างแรงเลยนะครับ นี่ครับ ตรงศาลากลางนะครับ ศาลากลาง อำเภอเมืองอุดรนะครับ ศาลากลางจังหวัดอุดรธานีนะครับ นี่ท้องฟ้าปกคลุมไปด้วยเมฆฝนนะครับ ที่อยู่เต็มท้องฟ้า อันนี้ฝนตกอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ก็เมฆที่อยู่บนท้องฟ้านั้นก็ยัง มีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ อันนี้ฝนตก ประมาณ ปานกลางนะครับตอนนี้ ชุ่มฉ่ำกันไปทั่วเลยนะครับในตัวอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี ครับตอนนี้ฝนก็ได้ตกที่อำเภอเมือง อุดรนะครับตกมาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ นี่ครับตกไปทั่วเลยนะครับ เต็มๆเลยวันนี้อุดรธานีรับฝนตกนะครับวันนี้ รับฝนตกไปทั่วเมืองอุดรเลยนะครับ ครับตรงนี้ ตรงบริเวณสวนสาธารณะหนองประจักษ์ศิลปาคมนะครับ ครับฝนตกบริเวณด้านนอกนี่ก็ ตกไปแล้วนะครับแต่ตอนนี้ก็ยังเหลือตกปล่อยๆอยู่เมฆก็ยังคลุม อยู่เต็มท้องฟ้าอยู่นะครับ ในตัวบริเวณอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับ ครับวันนี้ชุ่มฉ่ำได้น้ำกันไปเต็มๆเลยนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมอย่าลืม ฝากกด ซับสไครบ์ นะครับเจอกันคราวต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ